สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องวันนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ คือเก่าคือเดิมฮอดเวลานะคะ พี่น้อง เมนูแรกก็คือไก่อบค่ะ พี่น้องไก่อบกินกับสลัดก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ พี่น้องส่วนผสมก็จะมีแครอทค่ะ หั่นเป็นแท่งเป็นแท่งไว้เนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ไก่ไก่น่องติดสะโพกสองชิ้นค่ะ แล้วก็ใบกระบ้านใบกระว่านสองใบค่ะ แล้วก็ หอมใหญ่สับค่ะ พี่น้องสับไว้ละเอียดละค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่อันนี้คือซื้อมาแล้วสำเร็จรูปค่ะพี่น้องแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือแกงจืดมะระค่ะ อันนี้ก็สำเร็จรูปแล้วค่ะซื้อมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องสรุปหนูก็จะได้เฮ็ดแต่ไก่อบนี่ละค่ะให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูพามาเฮ็ดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้องเฮาก็เอาไก่เนี่ยค่ะมาทอดให้มันเหลืองทั้งสองข้างค่ะพี่น้องเหลืองก็บ่ต้องเหลืองแห้งเลยค่ะพี่น้องเหลืองพออุ้ยอุ้ยหน่อยๆนี่นะคะ <laughs> มันจะอธิบายบ่ถูกค่ะพี่น้อง นะคะ ทอดไปเรื่อยๆทั้งสองข้างให้มันเหลืองส่ำกันเบิดค่ะพอมาเฮ็ดการอบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเขาจะทอดให้เหลืองพอซ้ำนี่ค่ะจะทำการอบอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้ามันเหลืองกรอบแห้งเกินไปเนื้อไก่สิกระด้างเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำอบกันเลยค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดหอมใหญ่ให้หอมก่อนค่ะพี่น้องให้หอมใหญ่ยุบลงมาจนมีกลิ่นหอมก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยน้ำมันหอย อันนี้เป็นวิธีของหนูด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส ไก่อบของหนูนี่สิเน้นซอสปรุงรสด้วยค่ะพี่น้องสิบ่เน้นซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไก่ใส่ลงไป นี่จ้ะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำพอท่วมไก่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องแล้วก็เราก็ใส่ใบกระว่านลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนน้ำงวดแล้วเราค่อยมาปรุงอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวมาได้สามสิบนาทีเนาะค่ะไก่ก็เริ่มนุ่มๆแล้วค่ะพี่น้องแต่บ่ทันได้เปื่อยนะคะหนูก็จะใส่แครอทลงไป แครอทนี่ใส่ก่อนหอมใหญ่นะคะพี่น้องเพราะว่าหอมใหญ่มันสุกง่ายนะคะเราใส่ที่หลังได้เลยค่ะแต่ว่าแครอทนี่เราสิเคี่ยวไปเรื่อยๆให้เป็น นุ่มๆไปในกันเลยค่ะ แล้วก็เติมด้วย ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะที่จริงเนี่ยไก่อบตัวนี้มันเป็นสไตล์ฝรั่งเลยค่ะพี่น้องผงปรุงรสนี่บ่สำคัญเลยค่ะเขาจะใส่เกลือใส่ซอสใส่หยังสินะคะพี่น้องแต่สำหรับหนู <laughs> สไตล์ไทยๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะอันใดมันแซ่บมันนัวใส่ลงไปค่ะพี่น้องบ่มีหลักสูตรคือว่านี่ค่ะใส่ไปแล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะพี่น้อง เคี่ยวจนหอมเลยค่ะ จนไก่นี่เปื่อยยุ่ยออกมาเลยค่ะพี่น้อง แต่หากผู้ใดบ่มักเปื่อยแห้งเนาะค่ะก็เอาพอ ยุ่ยๆหน่อยนึงก็กินได้แล้วเพราะว่ามันเป็นไก่พันธุ์ไก่ตู่แบบนี้มัน มันแบบว่ามันสุกง่ายนะคะพี่น้องพอเฮาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะมาสิกินนะคะเฮาก็ลวกแครอท ลวกข้าวโพดอ่อนแล้วก็คะน้าว่างใส่ทางจานแล้วก็เอาไก่อบนี่ขึ้นมาไว้ค่ะพี่น้องราดกินกับข้าวแซ่บค่ะ นี่ค่ะเมนูง่ายๆเหมือนบ้านเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่า มันก็เป็นอาหารแบบเลี่ยนๆมันก็บ่คือแจ่วปลาแดกอิหยังของเฮาเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีความเผ็ดเนาะค่ะ ก็คนไทยเพิ่นก็กินกันจังซี่ค่ะพี่น้อง แต่คนชอบคนมักนั่นก็ก็แซ่บเนาะค่ะเพราะว่า กินกับสเต็กเอ้ยกินกับสลัดก็ได้เอาไก่อบขึ้นมาสิก็กินเป็นสลัดไก่อบจังซี่ก็แซ่บค่ะแต่มื้อนี้หนูสิเฮ็ดเป็น ข้าวไก่อบค่ะ เมนูอีกสองอย่างนั่นก็ซื้อมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดแต่อันนี้ให้เบิ่ง ที่จริงคลิปนี้นะคะพี่น้องสูตรไก่อบสูตรนี้หนูเฮ็ดบ่อยอยู่เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าทุกครั้งที่เฮ็ดไปเนี่ยหนูบ่ได้ใส่ไว้กับใบกะว่านค่ะพี่น้องหนูบ่ได้ใส่เพราะว่า หนูเฮ็ดสไตล์จีนๆไปเลยสิบ่ได้ใส่ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วใส่อิหยังจังซี่นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้หนูใส่เพิ่มใบกะว่านลงไปนำค่ะ แล้วก็จะเพิ่ม พริกไทย ใส่ลงไปเลย ขวดพริกไทยด้วยค่ะพี่น้องมันเป็นขวดแม่โขงเลยค่ะนี่ค่ะ ขวดพริกไทยเอามาใส่ซื้อมาซื้อมาจากระยองคุณได้ค่ะเห็นจังสิ บ่แม่นขวดสุราค่ะพี่น้อง นี่ค่ะใส่ไปแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องหนูจะเคี่ยวอีกจัก สี่สิบห้านาทีละค่ะพี่น้องเคี่ยวจนกว่าแครอทสิเปื่อยแล้วก็ไก่สินุ่มค่ะค่อยใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ถ้ามีฝาหม้อนะคะพี่น้องก็เอามาปิดได้ค่ะฝาลังถึงหรือฝาหม้อใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่อยสิเปื่อยเร็วค่ะนี่ค่ะแล้วหนูก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องถามมาเบิ่งเอาตอนที่มันน้ำงวดแล้วที่นี่หนูจะเติมหอมใหญ่ลงไปแค่นั้นก็คือจบค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามารอเบิ่งอีกรอบนึงจ้า เอาละค่ะพี่น้องหนูเคี่ยวว่าได้จะข้าวนึงเลยเนาะค่ะ อ่าช่วงเวลานี่ก็อยู่ที่ไก่เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมักไก่เปื่อยแห้งก็เคี่ยวไปอีกค่ะแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าพอแล้วค่ะส่ำนี้หนูก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ เฮาก็คอยช้อนมันนี่ค่ะพี่น้องมันนี่คือมันที่เฮาทอดไก่แล้วก็มันไก่ที่ออกมาค่ะคอยช้อนออก เพื่อความที่แบบว่าเฮาสิกินได้แบบ บ่เลี่ยนบ่มันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับถ้าเฮ็ดตามสูตรแท้ๆเด้อค่ะให้ใส่เนยค่ะพี่น้องมันค่อยสิหอมใส่เนยลงไปผัดกับหอมใหญ่มันสิหอมหวนๆเลยแต่ว่าเนยหนูบ่มีค่ะพี่น้องจำเป็นก็เลยเอาน้ำมันแทนค่ะ ค่ะช้อนออก แล้วก็แครอทก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องเริ่มเปื่อยแล้วค่ะหนูก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมใหญ่นี่หนูก็จะบ่เอาเปื่อยแห้งเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเอาให้เป็นสิ่นพ่อได้หยำพ่อได้เคี่ยวกรุบๆแน่หน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า เมนูเนี่ย เอากินหอมใหญ่กับแครอทที่ต้มน้ำค่ะแล้วก็ทั้งสลวกแครอทอีกน้ำค่ะพี่น้องเพราะว่า กินเป็น ผัก แก้มไปน้ำเนาะค่ะเมนูนี้บ่ยุ่งยากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันง่ายแต่เสียเวลาแค่ตอนเคี่ยวตอนตุ๋นจังซี่ละมันจะเสียเวลาเนี่ยค่ะมันจะใส่เวลาหลายเติบอยู่สำหรับคนเฮ็ดให้ผู้เฒ่านะคะแต่ว่าเฮ็ดให้คนหนุ่มคนสาวกินเนี่ย สามสิบนาทีหรือสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งโอเคเลยเพราะว่าไก่ก็จะเริ่มเปื่อยนุ่มค่ะแต่สำหรับผู้เฒ่าแม่ไอ้แม่หนูน่ะเพิ่น ย่านบ่ย่อยก็เอาให้เปื่อยเลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเอาละเนาะค่ะก็บ่มีหยังค่ะพี่น้องก็เคี่ยวจนหอมใหญ่สุกตามที่เฮาอยาก ได้ค่ะพี่น้องเอาสุกมากสุกน้อยขึ้นอยู่ที่เฮาเลยค่ะก็ปิดไฟกินได้ค่ะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวหนูสลวกคะน้ากับ แครอทอีหยังมันนี่ไว้เป็นผักแนมเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าหนูเคยเฮ็ดไปแล้วรอบนึงแค่ลวกคะน้าซื่อๆจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวหนูจะอธิบายท้ายคลิปเนาะค่ะเอาละค่ะช่วงนี้หนูสิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวแล้วแล้วเราค่อยมาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะมื้อนี้หนูก็ได้เฮ็ดอย่างเดียวนะคะพี่น้องคือไก่อบนี่ค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้แกงจืดมะระก็คือซื้อมาแบบสำเร็จรูปค่ะพี่น้องผู้ดีเพิ่นซื้อมาให้ค่ะนี่ค่ะแกงใส่ซี่โครงหมูก็รสชาติก็แซ่บนัวของเขาอยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้คือไก่อบที่หนูเฮ็ดแล้วเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะอบแล้วเรียบร้อยก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็จะมีถั่วลันเต้าข้าวโพดอ่อนแครอทแล้วก็คะน้าเอามากินกับกินแกล้มค่ะพี่น้องแก้เลี่ยนค่ะนี่ค่ะรสชาติก็สิเข้มๆนิดๆค่ะพี่น้องหวานหน่อยๆหวานนี่บ่แม่นหวานน้ำตาลหวานอหย่างเลยค่ะพี่น้องหวาน พวกมันเอ่อแครอทก็หอมใหญ่ค่ะแล้วก็พวกซอสน้ำมันหอยอหย่างสิค่ะพี่น้องมันสิมีรสหวานปลาแหลมปลาแหลมเนาะค่ะนี่ค่ะไก่กำลังนุ่มอบพอดีค่ะมื้อนี้เอามากินก่อนชิ้นนึงค่ะพี่น้องแล้วก็หอมใหญ่นี่ค่ะหนูก็จะเอาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจะบ่เอาแบบเปื่อยแห้งค่ะเพราะว่าจะเอามากินให้มันกรุบๆหน่อยๆนึงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะเฮ็ดสไตล์บ้านเฮานี่ล่ะค่ะบ่ต้องไปอิหยังมากมายค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือผัด ผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่ซื้อมาคือกันค่ะพี่น้องก็แซ่บอยู่ดอกค่ะพี่น้องของเพิ่นก็แซ่บนัวบ่ซุอย่างเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะหอมๆใส่บะเขือเทศนำค่ะ แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามาคุยกันได้เด้อค่ะทุกผู้ทุกคนเขามาเว้ามากินข้าวร่วมพาด้วยกันค่ะทุกคนมาจ้าแซ่บๆด้วยกันค่ะมื้อนี้ค่ะ